เริ่มต้นจากข่าวนี้กันก่อนเลยครับรวบเจ๊จอยบางย่าแพรกนะครับเจ้าแม่ขายยาขายใหญ่ฟังทนพร้อมกับสมุนนะครับเป็นผลงานของสืบนครบาลแปดรวบเจ๊จอยบางย่าแพรกผู้สั่งการเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่พร้อมลูกสมุนย่านฟังทนแปดกรกฎาคมสองห้าหกแปดพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับและกับพลตำรวจตรีนพสินพูนสวัสดิ์รองผู้บัญชาการนครบาลสั่งการให้พันตำรวจเอกโชติช่วงรัศมีผู้กำกับการสืบสวนกองบังคับการนครบาลแปด ร่วมกันจับกุมนางสาวภัคมลหรือว่าเจ๊จอยครับอายุสี่สิบเก้าปีผู้สั่งการนายปฐมพลหรือว่าหนึ่งอายุสี่สิบห้าปีลำเลียงยาเสพติดนายธัญญวัฒน์หรือว่าเอิร์ดนะครับอายุยี่สิบเก้าปีคนขับรถนำทาง นะบริเวณหน้าบ้านพักนะหมู่บ้านภูมิใจนิเวศสามตำบลคลองบางปรากฏนะอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการต่อเนื่องหน้าบ้านหมู่ที่สิบสี่ตำบลบางหัวเสืออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการและก็หน้าบ้านพักหมู่สามตำบลหนองฝ่ายอำเภอเล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีโดยแจ้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งวงเล็บยาบ้ายาไอหรือเมทแอมเฟตามินนะครับโดย การมิไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดและได้มีการกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันนั่นล่ะสืบเนื่องมาจากวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนครบาลแปดได้จับกุมนายอัธพรหรือว่าก้องพร้อมกับยาไอจำนวนห้าร้อยเก้ากิโลกรัมนะครับและก็ยาบ้าจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเม็ดพร้อมยึดรถของกลางที่ใส่ลำเลียงและก็ซุกซ่อนยาเสพติดจำนวนสองคัน และได้ทำการสืบสวนขยายผลเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดดังกล่าวจากการสอบปากคำและก็ขยายผลนายอัธพร ผู้ต้องหาให้การว่าเครือข่ายที่ตนทำงานอยู่นั่นมีนางสาวภคมลหรือว่าเจ๊จอยนี่แหละครับและก็สามีคือนายต๋องเป็นผู้สั่งการในการจัดหารถยนต์ลำเลียงยาเสพติดและก็นัดหมายให้ตนไปรับยาเสพติดจากบริเวณชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โดยนางสาวภคมลนำเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมาให้ตนไปทำการจัดหารถยนต์ที่ใส่ลำเลียงยาเสพติด โดยตนจะได้รับค่าจ้างครั้งละประมาณ ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อเทื่อ นายอัธพรยังได้ให้การเพิ่มอีกว่าผู้ที่นั่งรถไปลำเลียงยาเสพติดกับตนก็คือนายปฐมพลหรือว่าหนึ่งและผู้ที่ขับรถยนต์นำทางก็คือนายธัญวัฒน์หรือว่าเอิร์ดนี่แหละนะครับทำงานกันเป็นขบวนมันต่อไปเจ้าหน้าที่ ตำรวจสืบสวนนครบาลแปดจึงได้ทำการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลอาญาออกหมายจับผู้สั่งการและกับผู้ร่วมขบวนการทั้งเบิดสามรายในข้อหาสมคบกันโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดต่อมาวันที่สี่มิถุนายนสองห้าหกแปดผู้บังคับบัญชาได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนครบาลแปดชุดจับกลุ่มนะเปิดปฏิบัติการตรวจค้นสามจุดนำกันพร้อมกันนะเพื่อจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดสามรายโดยจุดที่หนึ่งจับกลุ่มนางสาวภคบลหรือว่าจอยอายุสี่สิบเก้าปีซึ่งก็เป็นหัวหน้าขบวนการฝั่งไทยและเป็นผู้สั่งการตัวสำคัญจุดที่สองคือนายปฐมพลหรือว่าหนึ่งอายุสี่สิบห้าปีผู้ลำเลียงยาเสพติด นะโดยในเมื่อเกิดเหตุได้ปฐมพลเป็นผู้ขับรถลำเลียงยาเสพติดมาเก็บซุกซ่อนไว้ที่จุดที่สามนะจับกลุ่มนายธัญญาวัฒน์หรือว่าเอิร์ดอายุยี่สิบเก้าปีนะครับทำหน้าที่ขับรถนำทางนะเพื่อคอยตรวจสอบด่านนะของเจ้าหน้าที่ตำรวจจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนครบาลแปดควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามรายนั่นแหละมาที่กองกำกับการสืบสวนนครบาลแปดเพื่อทำการซักถามและก็ขยายผลจากการซักถามและขยายผลผู้ต้องหาทั้งสามรายให้การรับสารภาพโดยนางสาวภคมลได้ให้การว่าสามีของตนเองนั้นชื่อว่านายต๋องซึ่งก็หลบหนีอยู่บริเวณชายแดนประเทศพม่า ได้รับการขนส่งลำเลียงยาเสพติดจากฝั่งประเทศเมียนมาเนี่ยแหละครับและก็นายต๋องได้ให้ผู้สั่งการจากประเทศเมียนมาโอนเงินค่าใช้จ่ายในการจัดหารถยนต์ใส่ลำเลียงยาเสพติดมายังบัญชีของตนเองและตนก็ได้ทำการกดเงินสดไปมอบให้กับนายอรรถพรนะครับซึ่งก็ โดนจับไปพร้อมกับ ของกลางก่อนหน้านี้เป็นผู้ไปติดต่อซื้อรถยนต์ที่ใส่ลำเลียงยาเสพติด ส่วนนายปฐมพลหรือหนึ่งนะครับได้ให้การว่าตนได้เข้าร่วมกับนายอรรถพรขับรถยนต์ไปรับยาเสพติดจากพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยนายอรรถพรเนี่ยตกลงจะแบ่งค่าจ้างให้นะครับตนเองเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทและก็นายธัญญาวัฒน์นะหรือว่าเอิร์ดได้ให้การว่าตนทำหน้าที่ขับรถสำรวจเส้นทางให้ในการลำเลียงยาเสพติดดังกล่าวโดยตนก็ได้รับจ้างเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทหลังจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมก็ได้ทำการสืบสวนขยายผลเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดดังกล่าวในข้อหาสมคบฟอกเงินและกับประสานกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเพื่อดำเนินการตามมาตรการตรวจยึดทรัพย์และก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับนะบ่ได้ใส่เงินอีกอายุก็นะสิสิเครื่องร้อยแล้วเด้สิบั้นปลายแล้วครับสิเอาไปใส่ตอนใดครัวสิออกมามันออกมาแล้วต้องมาหางานใหม่อีกโอ้ยากใหญ่ยากใหญ่นะครับอย่าไปหาหยุ่งอย่าไปหาเกี้ยวนะมันเสียเวลาในการใส่ชีวิตดำเนินชีวิตตัวแต่พากันคิดยังอยู่เนาะเนาะ <laughs> ไปต่อเรื่องราวอุบัติเหตุรายวันฝนตกถนนเมือนตะลุตลาดรถทั่วพลิกคว่ำบาดเจ็บไปสิบเอ็ดคนนั่นเห็นบอกอุบัติเหตุเริ่มมากครับคันฝนตกถนนมื่นเคยขับเร็วก็ต้องขับซ่าเด้เคยขับเร็วตอนหน้าหนาวหน้าแล้งครับหน้าฝนนี่ต้องขับซ่าลงจังหน่อยในเด้ออีพอเอ้ยนะโดยเฉพาะผู้ใดขับรถโดยสารมีหลายชีวิตฝากไว้กับเจ้าคนเดียวนี่ฝนตกถนนเมินครับรถทั่วพลิกคว่ำบาดเจ็บไปสิบเอ็ดคนนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้ครับแปดกรกฎาคมสองห้าหกแปด ที่ผ่านมาพันตำรวจตรีหญิงสุนันทารอดเพชรสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองเพชรบุรีรับแจ้งอุบัติเหตุรถทัวร์โดยสารนะลื่นเสียหลักตกลงถนนบริเวณถนนเพชรเกษมขาล่องใต้กมที่หนึ่งห้าหนึ่งขีดห้าหกศูนย์นั่นเห็นบ่งามใช่เด้ ตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองเพชรบุรีนะจังหวัดเพชรบุรีพุ่นละนะครับส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนหลายจึงได้นำกำลังรถไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลมหาชัยเพชรรัตน์หน่วยกู้ชีพมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานจังหวัด เพชรบุรีนำกำลังอาสาสมัครและอุปกรณ์ส่องสว่างสนับสนุนครับที่เกิดเหตุเป็นรถทัวร์พี่น้องครับเป็นรถทัวร์ โดยสารประจำทางปรับอากาศสีฟ้าขาวสายกรุงเทพภูเก็ตเสียหลักพลิกคว่ำตะแคงหงายเจอเบิบอยู่ริมถนนนะพ่อมีผู้โดยสารทั้งชาวไทยชาวต่างชาติจำนวนยี่สิบแปดคนครับและก็ผู้ขับขี่อีกสองคนกำลังทุบกระจกตะเกียกตะกายออกจากตัวรถเจ้าหน้าที่กู้ภัยและพลเมืองดีครับที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ได้ให้ความช่วยเหลือนำโตออกมาทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะเร่งเคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บส่งทำการรักษายังโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีและก็โรงพยาบาลกรุงเทพเพชรบุรีรวมสิบเอ็ดรายนำกันครับส่วนใหญ่ผู้ที่บ่ได้รับบาดเจ็บเพิ่นก็เอาไปไว้ที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีเพื่อพักคอยรถทัวร์ของบริษัทดังกล่าวมาเปลี่ยนถ่ายผู้โดยสารในส่วนที่เหลือนะเพื่อเดินทางต่อไปยังที่หมายต่อไป สอบถามนายเถลิงศักดิ์คนขับรถทัวร์ได้บอกให้ฟังว่าได้ขับรถทัวร์ออกมาจากปุระขนส่งสายใต้โดยมีผู้โดยสาร ทั้งเบิดยี่สิบแปดรายเพื่อมุ่งหน้าไปที่จังหวัดภูเก็ตแต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุก็ได้มีฝนตกโปรยปลายลงมาเฮ็ดให้ถนนมืนตะลุตลาดครับทำให้รถเสียหลักหมุนติ้วติ้วพลิกความหงายเจอเบิบตะแคงลังงางอยู่ข้างทางบริเวณโค้งหัวสะพานที่เกิดเหตุมักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นดูครับเมื่อมีฝนตกวันต่อไปถนนมืน ที่ผ่านมานั่นมีรถประสบอุบัติเหตุทำให้เสียชีวิตหลายครับบาดเจ็บก็หลายคือกันจังใดหน่วยงานที่รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับถนนหนทางก็อย่าลืมไปตรวจสอบเบิ่งในเด้อหาแก้ไขได้ครับนะโอ้ยแง่ตะแคงครับนะฝรั่งเขาเจ้าสิไปเที่ยวภูเก็ตเพื่อเขาเจ้าก็ขึ้นรถไปซะแล้วนะจังได้ไปลงข้างทาง <laughs> ไปต่อกันอีกจักข่าวหนึ่งกันนะมีเรื่องอย่างน่าสนใจแน่ขอเบิงบัญชีเงินวัดม่วงพิสูจน์คดีเงินหายเอามาเบิงกันนะพี่น้องครับนี่ก็ยังวุ่นวายนะครับอยู่ก่อนเข้าพรรษาพี่น้อง <laughs> ขอตรวจสอบเส้นทางการเงินมาโดนนะแต่กับพ่อกับการพิสูจน์ข้อเท็จจริงคดีเงินหายนะครับเงินหายในวัดม่วงสี่หน่วยงานทั้งบกปปปปปทสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและตำรวจท้องที่จึงต้องเข้าไปขอค้นวัดอีกเทื่อหนึ่งนะก็ได้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพิ่นว่าขณะที่ชาวบ้านก็พากันไปมุ่งเบิงเด้นะครับบ่ได้มีส่วนเกี่ยวของพ่อบันไดดอกก็ไปมุ่งให้เจ้าหน้าที่เห็นงานยากก็คือบ่เชื่อว่าเจ้าอาวาสสิเป็นคนผิดเพิ่นว่านะเพิ่นมีความศรัทธาเพิ่นน่ะเนาะ เรียกได้ว่ากำลังใจมาเต็มออกโตก่อนเลยว่าเจ้าอาวาสเป็นคนประหยัดมีเงินเก็บออมเยอะแล้วก็ผิดมองใดคนเฮาเหมือนประหยัดมัธยัสถ์มันผิดมองใดนะเป็นหยังตำรวจบ่ไปตามจับโจรมายุ่งกับพระเฮ็ดหยังเพิ่นว่าก็ต้องมามองว่านี่คือความบ่เข้าใจของชาวบ้านครับที่เข้าใจเพียงแค่ว่าตำรวจจะต้องมาจับคนทำผิดเท่านั้น ซึ่งก็จริงๆแล้วครับเป้าหมายของสี่หน่วยงานที่พากันเข้าไปขอตรวจสอบข้อสงสัยต่างๆนั่นนะมุ่งเน้นไปที่การสืบสวนหาข้อเท็จจริงเงินสิบล้านบาทและก็ทองสองร้อยห้าสิบบาทหายไปใส่เฮียไปใส่ผู้ใดเป็นคนเอาไปแล้วก็เป็นเงินที่มาจากส่วนใดกันแน่เพราะถ้าเอาตามที่พระนิทัศน์ให้ปากคำไว้กับบิ๊กเต่า พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุว่าวัดม่วงมีรายได้หลักแสนถึงหลักล้านต่อเดือน มีเจ้าอาวาสเป็นผู้บริหารเงินเพียงคนเดียวนะครับโดยช่วงแรกก็ยังบ่มีไวยาวัจกรหรือว่ากรมกรรมการของวัดกระทั่งบ่กี่ปีที่ผ่านมาถึงมีการตั้งบุคคลขึ้นมาดูแลและก็ยังบ่มีอำนาจนะครับจัดการเรื่องเงินนะจึงบ่มีผู้ใดทราบว่าเจ้าอาวาสนำเงินไปใส่ในเรื่องใดแน่เมื่อมีท่องคำถามมาแบบนี้ก็เลยเอาไปถามต่อกับเจ้าอาวาสและกับพระเลขาที่ดูแลบัญชีการเงินนะครับก็ได้นำบัญชีเงินฝากของวัดมาชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ก็นั่งให้ข้อมูลกันอยู่โดนประมาณหนึ่งชั่วโมงพุ่นละก่อนจะพากันไปตรวจสอบที่กุฏิของเจ้าอาวาสซึ่งก็ระหว่างนั้นก็บ่ได้เว้าคุยนะหรือว่าตอบคำถามใดๆของสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ขณะที่ตัวแทนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสรุปให้ฟังสั้นๆยืนยันว่าเจ้าอาวาสและก็พระเลขา ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีได้ล่ะตอนนี้ก็ยังบ่รู้ว่าสิต้องเข้ามาสอบปากคำอีกหรือบ่ต้องรอให้ปปท.เป็นผู้พิจารณาเพิ่นว่าจังสั้นนะครับยืนยันแบบนี้แล้วนะที่เข้าไปเมื่อวานนี้บ่แม่นการตรวจค้นแต่เป็นการขอความร่วมมือเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงเรื่องเส้นทางการเงินว่าเงินจำนวนใดเป็นเงินบัญชีวัดและก็เงินจำนวนใดเป็นบัญชีส่วนตัวซึ่งก็นอกจากการเบิ่งบัญชีธนาคารแล้วก็ยังขอเบิ่งรายรับของวัดทั้งเบิดนะครับบ่ว่าสิเป็นค่าเช่าที่ของวัดค่าเช่าร้านค้าค่าจอดรถค่าเช่าตลาดนัดรวมไปถึงพลังเงินจากการทำบุญและก็เงินกฐินครับเงินผ้าป่าซึ่งก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ข้อมูลและก็ซ่องเอกสาร บัญชีเงินของวัดออกมาจำนวนหนึ่งโดยที่ยังบ่มีผู้ใดออกมาให้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเพิ่นว่านะครับโอ้สิเข้าพรรษามืออื่นมือฮื้อแล้วนะครับเรื่องนี่ก็ยังเป็นกระแสกันอยู่หลายเรื่องหลายเล่าเกี่ยวกับวงการ พระพุทธศาสนานะครับกะเอาจังใดกะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวบ่ว่าเรื่องหยังครับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวอยู่ที่ว่าผู้ใดที่เว้าความจริงและอยู่ข้างความจริงแต่ทุกคนก็ที่ต้องบอกว่าทุกอย่างเจ้าของเว้านั่นเป็นความจริงเท่านั้นล่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีหนึ่งเดียวอยู่ที่ผู้ใดที่มีความอดทนอดกลั้นหรือว่าปกปิดได้โดนซ้ำใดนะครับแต่ความแตกที่หลังกันเนาะว้าแย่แล้ว <laughs> สันตัวแม่นบ่พี่น้องว่าอีกจะข่าวหนึ่งครับนี่ก็เสียทารักออนไลน์ถือเชิดรถกระบะนี่ก็ได้จากเป็นอย่างครับเสียทารักออนไลน์ชายอายุห้าสิบหกปีเล่าก็ได้ถือสาวหน้าตาดีนะโปรไฟล์ดีครับหลอกให้ไปเปิดรีสอร์ทนอนล่อระหว่างนั้นออกอุบายของยืมรถกระบะไปทำธุระจากนั้นก็หายเข้ากีบเมฆนะครับเออกล้องวงจรปิดภายในรีสอร์ทจังหวัดชัยภูมิบันทึกภาพขณะนายประมวลอายุห้าสิบหกปีครับรถกระบะ เข้ามาพักกลางดึกของวันที่หกกรกฎาคมระหว่างนั้นนางสาวอีดนะครับอายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วเราก็ได้ที่นางมานำได้ออกอุบายขอยืมรถกระบะไปบ้านให้นายประมวลนอนรออยู่ที่รีสอร์ทนะเศร้ามืดกะบอกกลับมาแถมบล็อกทุกช่องทาง <laughs> เอาไปแยกชิ้นแล้วรถก็ได้เออมั่นใจว่าถือตัวมันว่าเออนายประมวลชาวจังหวัดลพบุรีครับได้เว้าว่ารู้จักกับฝ่ายยิ่งผ่านเฟซบุ๊กนั่นวิดีโอคอลเว้ากันเห็นหน้าแล้วถือใจซะแล้วอ่าได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วล่ะนะครับไว้ว่างใจกันกะนะเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมฝ่ายยิ่งไปเที่ยวจังหวัดตากขากลับจึงนัดเจอกันให้ฝ่ายยิ่งลงรถที่อำเภอตาคลีตอนนั้นครับตนเองอยู่จังหวัดนครสวรรค์จึงเดินทางไปรับผ้าไปพักที่รีสอร์ทในอำเภอชัยบาดาลอยู่น้ำกันคืนหนึ่งตอนเมื่อเช้าเดินทางมายังจังหวัดชัยภูมิเพื่อมาส่งฝ่ายยิ่งที่บ้านนะครับกระทือต้มให้นอนรอที่รีสอร์ทครับถามเนี่ยขึ้นแรกได้กินผสมแซวนั่นนะครับขันขึ้นแรกได้กินสมแซวกับนะครับนะค่าตัวเขาก็คือรถกระบะคันนี้นะ <laughs> คืนที่สองจะต้องไปหารถมาอีกคันหนึ่ง <laughs> อุ้ยนั่นนี่ล่ะพี่น้องครับอีหยังที่มันคิดว่ามันง่ายมันบ่ง่ายในชีวิตนายประมวลเขาแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองชัยภูมิครับยืนยันขอดำเนินคดีนางสาวเอียดให้ถึงที่สุดนะครับแล้วว่า เฮ็ดจังใดได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับของดีอยู่น้ำเขานะเฮาก็ตั้งตารอซะแล้วนะครับอันใดที่มันบ่ถูกต้อง